เฮ้ยทำไมผู้หญิงมันถึงเป็นแบบนี้วะ
สวัสดีค่ะเมียหลวง
ก็เพราะว่าแกมันเป็นต้นเหตุยังไงล่ะ
เด็กมันโตแล้วมันคิดเองได้
ผู้หญิงอย่างเธอ ไม่มีค่าพอที่จะมาเหยียบพื้นบ้านฉันด้วยซ้ำ
ค่ะ ผัวพี่อะค่ะแซ่บมากเลยค่ะ
เมื่อคืนกันเขามานอนกับหนู ตอนนี้ถึงบ้านหรือยังคะ ไม่รู้สึกละอายแก่ใจบ้างเลย กลับมาถึงตอนเช้า เพิ่งรู้เหรอว่ามีบ้าน
ว้า เริ่มอีกแล้ว เจ้าอีกแล้วใช่ไหม
ฉันขอแค่คำอธิบาย ว่าทำไมคุณถึงหายไปทั้งคืน
ฟ้า เลิกทำตัวเป็นผู้หญิงบ้าๆที่จ้องจับผิดผัวทุกลมหายใจสักที
ฉันเป็นเมีย ฉันมีสิทธิ์รู้ว่าผัวตัวเองอยู่ที่ไหน
ก็ฉันอยู่กับเธอแล้วมันอึดอัด ฉันอยู่กับคนอื่นสบายใจกว่าเว้ย
ฉันทำอะไรผิด คุณถึงมีคนอื่น ฉันดูแลบ้าน ฉันดูแลทุกอย่าง ไม่เคยนอกใจ ไม่เคยทอดทิ้ง ทำไมอะกัน บอกฉันมาสิ ว่าฉันผิดตรงไหน
ก็เธอมันน่าเบื่อ ไม่มีอะไรใหม่ๆ ไม่มีความตื่นเต้น อยู่ด้วยเราอึดอัด
นี่มันอะไรกัน ทำไมถึงได้พูดจากันแรงขนาดนี้ ฟ้าเขาเป็นเมียแกนะ
แม่อย่ามาเข้าข้างนางฟ้ามานักเลย แม่ก็รู้ว่าผู้หญิงคนนี้มันดราม่าไม่เลิก วันๆมีแต่น้ำตากับคำถามโง่ๆจะเข้าข้างผู้หญิงที่ทำให้ลูกตัวเองต้องอึดอัดทำไม
หยุดใช้คำพูดต่ำๆกับเมียตัวเองได้แล้วนะ ฟ้าเขาไม่ได้ทำอะไรผิด
นั่นไง สรุปแม่ก็เข้าข้างมันอยู่ดีแล้วผมลูกใครกันแน่ ผมอุตส่าห์ทนอยู่กับผู้หญิงแบบนี้มาได้ตั้งนาน
ฉันทำดีที่สุดแล้ว
หนูฟ้า รอแม่ด้วยลูก
เนี่ยแหละ เนี่ยแหละที่ทำให้อึดอัด โว้ย
เฮ้ยทำไมผู้หญิงมันถึงเป็นแบบนี้วะ
พ่อเข้าใจผมใช่ไหมล่ะ ไอ้ฟ้ามันก็ดีนะแต่หมิวมันก็ตอบโจทย์หลายอย่าง
พอเข้าใจ พ่อเคยเจอแบบนี้มาก่อนเนี่ยผู้ชายมันก็ต้องมีบ้างอะแหละ
และที่ฉันเคยร้องไห้แทบขาดใจเพราะผู้ชายอย่างแก แกลืมไปแล้วเหรอ
อ้าวแม่ แม่อย่าเอาเรื่องเก่ามาปนกับเรื่องลูกสิ
ทำไมจะทำไม่ได้ ก็เพราะว่าแกมันเป็นต้นเหตุยังไงล่ะ กันมันถึงได้ใจกล้าหน้าด้านแบบนี้
อย่ามาโทษพ่อคนเดียวนะ เด็กมันโตแล้วมันคิดเองได้
คิดเอง หรือว่าเลียนแบบพฤติกรรมเร็วๆของพ่อมัน
แม่หยุดจู้จี้สักทีเถอะ นี่มันยุคไหนแล้ว ผู้ชายเจ้าชู้มันผิดตรงไหน
ก็ผิดตรงที่มันทำลายหัวใจของผู้หญิงที่รักพวกแกยังไงล่ะ
เฮ้ย ทำไมไอ้พวกผู้หญิงมันถึงเป็นแบบนี้วะ เฮ้ย ไปกันไปหาความสุขนอกบ้านดีกว่าไปลูกไป
ไปดิพ่อที่บ้านมีแต่คนน่าเบื่อ
ป๊า ยังไม่กลับมาอีกเหรอลูก
ตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะแม่
แม่ขอโทษแทนลูกแทนผัวแม่ด้วยนะ
หนูผิดเองละค่ะ ที่หนูรักเขามากเกินไป
ป๊าไม่ผิดหรอกลูก คนที่ผิด คือผู้ชายที่ไม่รู้จักพอมากกว่า
เขาไม่สงสารหนูเลย ที่มีผู้หญิงอีกคนโทรหาเมียหลวงแบบไม่ละอายใจ
นั่นไม่ใช่ผู้หญิงหรอก นั่นคือเงาของความต่ำตมที่ไม่มีศักดิ์ศรีเลยต่างหาก
สวัสดีค่ะเมียหลวง พอดีแวะเอาเสื้อกันมาคืนนะคะ เมื่อคืนเขาไปนอนที่ห้องหนู ไม่รับเหรอคะ
เธอไม่มีสิทธิ์มาที่นี่
หรอคะ แค่อยากจะบอกว่าถ้าเมียหลวงดูแลผัวไม่ดี ก็อย่ามาโทษเมียน้อยสิคะ
ออกไปจากบ้านฉันได้แล้ว ผู้หญิงอย่างเธอ ไม่มีค่าพอที่จะมาเหยียบพื้นบ้านฉันด้วยซ้ำ
สมัยนี้คนจริงต้องกล้าเปิดตัวค่ะ ไม่ใช่เอาแต่แอบซ่อนอยู่หลังคำว่า เมียหลวง
ถ้าเธอภูมิใจกับสิ่งที่เธอแย่งมาได้ งั้นฉันก็ขอให้เธอมีความสุขกับเศษเสี้ยวของความรักที่เธอคิดว่าเธอได้มาแล้วกันนะ
ค่ะ มีอีกเรื่องหนึ่งนะคะ คือผัวพี่อะค่ะ แซ่บมากเลยค่ะ
ถึงใจบ้าเมื่อคืนเนี่ย โอ้โหนี่เมื่อก่อนเนี่ยสุกี้หม้อรวมมันมันไม่มีหรอก
พรุ่งนี้ไปเจอฉันที่เขตด้วยนะ ฉันจะหย่า
ฉันด้วย เราทั้งคู่จะไม่อดทนอีกต่อไปแล้ว
ได้ดิ ผู้หญิงมีตั้งเยอะตั้งแยะ คิดเหรอว่าฉันจะเสียดายเธอ
ใช่พ่อ สมัยเนี้ยหาใหม่ง่ายจะตาย แค่ทักแชทก็ได้นะ
พวกแกสองคนมันสันดานเหมือนกัน เจ้าชู้ ไม่เคยคิดเลยว่าตัวเองเลว เห็นแก่ตัว
กัน เมื่อก่อนฉันรักคุณนะ แต่ตอนเนี้ย คุณทำให้ฉันไม่เหลือศักดิ์ศรีแล้ว
ลูกบอกว่าตัวเองเป็นลูกผู้ชาย แต่ทำกับเมียเหมือนผ้าคีริ้วเช็ดเท้า สักวัน ลูกจะเข้าใจว่าการที่เสียคนดีไปเนี่ย มันเจ็บยิ่งกว่าโดนตบหน้าซะอีก ไปฟ้า
เอา ไปจริงๆด้วยเว้ย <laughs> เฮ้ยเรื่องแค่นี้โธ่ กัน ตกลงคืนนี้จะพาพ่อไปไหนเนี่ย
หมิวเขาจองห้อง แล้วก็เตรียมสาวออกไปให้พ่อแล้ว รับรองพ่อจะติดใจยิ่งกว่าซุกี้หม้อรวมเมื่อคืนอีก
นี่ผู้หญิงอ่ะมีเป็นร้อยเราอย่าไปใส่ใจไอ้พวกคนที่มันไม่เข้าใจธรรมชาติผู้ชายอย่างเราเลยนะ
ไปพ่อ
ไป กัน
อันนี้ ทีหลังมึงอย่าทำอย่างนี้อีกนะ เข้าใจไหม ไป กระสุนถูกจุดสำคัญทำให้ทั้งสองคนไม่สามารถเดินได้อีกต่อไป
แม่ ผมผิดไปแล้ว
นี่แหละ ของขวัญจากกรรม ใครที่ทำฉันเจ็บ มันต้องเจ็บกว่าฉันร้อยเท่า แต่ฉันก็อโหสิกรรมให้คุณนะ ฉันเคยเชื่อว่ารักจะเยียวยาทุกสิ่ง แต่มันไม่ใช่ศักดิ์ศรีของผู้หญิง ไม่ได้อยู่ที่ใครทิ้งเรา แต่อยู่ที่เราไม่ทิ้งตัวเองให้ต้องเจ็บปวดอยู่กับความทุกข์ต่างหาก
หมู ผมขอโทษนะ ผมผิดไปแล้ว หมูให้อภัยผมนะ
แล้วความผิดนั้น มันสามารถชดเชย ความเสียใจของผู้หญิงที่คุณเคยทำร้ายได้ไหม
ผมเคยคิดว่า เสน่ห์ของผู้ชายอะ มันคือการที่มีผู้หญิงหลายคน แต่วันนี้ ไม่มีใครอยู่เคียงข้างผมเลย ผมเข้าใจแล้ว มันคงเป็นคำสาปของผู้หญิงที่ผมเคยทำร้ายเขามา
ฉันอโหสิกรรมให้คุณค่ะ ลูกไม่อาจทำตามคำสอนของพ่อ แต่เขาจะทำตามพฤติกรรมของพ่อเสมอ อย่าภูมิใจในความเจ้าชู้ เพราะสุดท้ายความว่างเปล่าจะเป็นของขวัญที่คุณจะต้องนั่งกอดไปตลอดชีวิต และเมื่อคุณทรยศผู้หญิงที่รักคุณสุดหัวใจ อย่าแปลกใจ ถ้าวันหนึ่งคุณต้องนั่งอยู่กับความเจ็บปวดโดยไม่มีใครเหลียวแล
ได้ดี อุ้ยขอโทษ ลืมลูกอีก ขอโทษลูก เชี่ยมีเป็นร้อยเดี๋ยวจะจะช่วยถุย
โง่ๆจะเข้าข้างคนที่ทำให้ลูกตัวเองต้องอึดอัด